สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลสเต็ป 4 ทีเด็ดกับ KICKOFF ก่อนเกมวันศุกร์ที่ 2 พฤษภาคม 2568 วันนี้ก็จัดให้ 4 คู่เหมือนเดิมนะครับ มีคู่ระหว่างนีซพบกับแลงโตริโนพบกับเวเนเซีย ปอร์โต้พบกับโมเรเลนเซ่ และแมนซิตี้พบกับวูล์ฟแฮมป์ตันครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากพี่ทุกคนกดติดตามกด subscribe ให้กับช่องเราไว้กันด้วยนะครับ มาดูกันที่คู่แรกครับ ไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนีซพบกับแลง ทั้งคู่เคยเจอกันมา 10 ครั้ง นีซชนะไป 3 ครั้ง เสมอ 7 ครั้ง และยังไม่เคยแพ้กับแลงเลยครับ ล่าสุดเจอกันเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา เป็นทางฝั่งของนีซชนะไปได้ 4-2 ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมดูไม่ต่างกันมากครับ นีซ5 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ล่าสุดก็ไปชนะปารีสในบ้านถึง 3-1 ชนะองเช่ 2-1 เสมอกับสตาร์บูก 2-2 แพ้กับนอง 2-1 และแพ้กับโมนาโก 2-1 ครับ ส่วนทางฝั่งของแลง5 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับล่าสุดเสมอกับมองโปเย่ 0-0 ชนะลอง 2-0 ชนะแคนเนส 2-1 เสมอกับแบส 0-0 และแพ้กับโมนาโก 3-0 ครับ ทั้งคู่เคยแพ้กับโมนาโกมาแต่เป็นทางด้านของนีซที่สามารถทำประตูได้ 1 ลูกครับ และนีซนะล่าสุดเพิ่งเอาชนะปารีสมาได้ 3-1 แต่ก็อาจไม่มีผลอะไรมากนะครับ เพราะปารีสได้คว้าถ้วยแชมป์ของลีกไปครองเรียบร้อยแล้ว ทางด้านของหลุยส์เอริเก้เลยไม่ค่อยเน้นสักเท่าไหร่ เพราะยังมีถ้วยใหญ่อย่าง UCL รออยู่ครับแต่การที่นีซเก็บชัยชนะเหนือปารีสได้ในนัดนั้น เชื่อได้ว่าจะทำให้นีซมีความมั่นใจในนัดนี้เพิ่มขึ้นไปอีกครับและแถมวันนี้เล่นในบ้านของตัวเองด้วย ผมมองว่าวันนี้นีซจะเอาชนะไปได้ 3-1 ครับ คู่ต่อมามากันที่ศึกเซเรียอาอิตาลีครับ โตริโนพบกับเวเนเซีย 10 นัดในการเจอกันที่ผ่านมา โตริโนชนะเพียงแค่ 2 ครั้ง เสมอไป 4 ครั้ง และแพ้ไป 3 ครั้ง ทั้งคู่จะออกไปทางเสมอเป็นสัดส่วนใหญ่ครับ ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับ โตริโน 5 นัดชนะเพียงแค่ 1 ครั้ง เสมอ 2 ครั้ง และแพ้ไป 2 ครั้งครับ ล่าสุดแพ้นาโปลี 2-0 ชนะอูดิเนเซ่ 2-0 แพ้โคโม่ 1-0 เสมอกับเวโรน่า 1-1 และเสมอกับลาซิโอ 1-1 ครับ ส่วนทางฝั่งของเวเนเซีย 5 นัดชนะ 1 ครั้ง เสมอ 2 ครั้ง และแพ้ไป 2 ครั้งครับล่าสุดแพ้เอซีมิลาน 2-0 เสมอกับเอมโปลี 2-2 ชนะมอนซ่า 1-0 เสมอกับเลเช่ 1-1 และแพ้กับโบโลญญา 1-0 ครับ โตริโนในอันดับที่ 10 จะเจอกับเวเนเซียอันดับที่ 18 โตริโนอยู่กลางตารางนั่นหมายความว่าเขาไม่ต้องลุ้นอะไรอีกแล้ว โดยฟอร์มล่าสุดก็แพ้กับนาโปลี 2-0 เท่ากับว่าผ่านมา 5 เกมเดือนเมษามีชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แถมเกมรุกก็ดูน่าผิดหวัง 5 แมตช์ยิงแค่ 4 ประตูส่วนทางด้านของเวเนเซียยังคงต้องหนีตายเพราะอยู่อันดับที่ 8 ตามหลังโซนปลอดภัยไปแค่ 2 คะแนน ขณะที่เส้นทางเกมเยือนแม้ไม่ได้หวือหวาอะไร แต่หลังๆ4นัดที่ผ่านมาจบด้วยเสมอ 100% และเสียไปแค่ 4 ลูกเท่านั้น เมื่อบวกกับความมุ่งมั่นที่จะอยู่รอด มองว่าเวเนเซียจะสู้กับโตริโน่ที่หมดแรงจูงใจแล้วอย่างเต็มที่ เพราะ 3 แต้มยังสำคัญสำหรับเวเนเซียครับ เชื่อว่าวันนี้เวเนเซียจะเบียดเอาชนะไปได้ 1-0 ครับ คู่ที่3มากันที่ศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับ ปอร์โต้พบกับโมราเลนเซ่ 10 ครั้งที่เจอกันมาปอร์โต้ชนะไปถึง 8 ครั้งเสมอ 1 ครั้งและแพ้ไป 1 ครั้งครับล่าสุดเจอกันเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วโมราเลนเซ่โดนปอร์โต้กดยับคาบ้าน3-0ครับดูโดยรวมในการเจอกันน้ำหนักจะเทไปทางปอร์โต้ซะมากกว่าครับคู่นี้ มาดูที่ 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับ 5 นัดปอร์โต้ชนะ 3 แพ้ 2 ครับ ล่าสุดแพ้กับอามาดอร่า 2-0 ชนะฟามาติเกา 2-1 ชนะคาซาเปีย 1-0 แพ้เบนฟิก้า 4-1 และชนะเอโตลิน 2-1 ครับส่วนทางฝั่งของโมเรนเซ่ 5 นัดชนะเพียงแค่ 1 ครั้งเสมอ 2 ครั้งและแพ้ไป 2 ครั้งครับ ล่าสุดเสมอกับนาซิอองนาว 1-1 แพ้สปอร์ติกโปรตุเกส 3-1 แพ้ริโออาฟ 1-0 ชนะกิวิเซนเต้ 1-0 และเสมอกับวิกตอเรียกิมาไล 2-2 ครับปอร์โต้ในอันดับที่ 4 มีอยู่ 62 คะแนน จะเจอกับโมเรนเซ่อันดับที่ 10 มีอยู่ 36 คะแนน ดูจากสถิติในการพบกันมาปอร์โต้ดูดีกว่าอย่างชัดเจนครับ เรียกได้ว่าปอร์โต้คือของแสลงของโมเรนเซ่เลยก็ว่าได้ แถมในเวลานี้ฟอร์มโดยรวมปอร์โต้ก็ดูดีกว่า ทางโมเรนเซ่ต้องบอกว่าช่วงนี้ย่ำแย่แพ้ติดต่อกันมาไม่ชนะใครเลยครับทำได้ดีสุดเพียงแค่เสมอ บ่งบอกว่าหลังรั่วหน้าไม่ทำงานทำให้วันนี้ปอร์โต้ที่เป็นเจ้าบ้านแถมถือความได้เปรียบและความมั่นใจทุกอย่างไว้ในมือด้วย วันนี้ผมให้ปอร์โต้ชนะ 3-0 ครับ และคู่สุดท้ายมากันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับวูล์ฟแฮมป์ตันคู่นี้เจอกันมา 10 ครั้งเป็นทางฝั่งของแมนซิตี้ดูดีกว่าเก็บชัยไปได้ถึง 8 ครั้งและแพ้ไปเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นครับล่าสุดเจอกันมาเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาแมนซิตี้เอาชนะไปได้2-1ครับมาดูที่ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับ 5 นัดแมนซิตี้ชนะไป 4 ครั้งเสมอ 1 ครั้งและยังไม่แพ้ใครเลยมีชนะฟอเรสต์ 2-0 ชนะแอสตันวิลล่า 2-1 ชนะเอเวอร์ตัน 2-0 ชนะคริสตัลพาเลซ 5-2 และเสมอกับแมนยู 0-0 ครับ ส่วนทางฝั่งของวูล์ฟแฮมป์ตันต้องบอกว่าดูดีเลยครับชนะ 5 นัดรวดไม่มีสะดุดเลยล่าสุดชนะเลสเตอร์ 3-0 ชนะแมนยู 1-0 ชนะสเปอร์ 4-2 ชนะอิปสวิช 2-1 และชนะเวสต์แฮม 1-0 ครับทั้งคู่ในเวลานี้ฟอร์มกำลังมาแรงทั้งคู่ครับอาจเป็นเพราะช่วงท้ายฤดูกาลแล้วแมนซิตี้ตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 4 จะเจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันในอันดับที่ 13 ดูจากฟอร์มและสถิติโดยรวมแล้วผมมองไปทางวูฟดูดีกว่าเล็กน้อยครับแมนซิตี้ที่สะดุดมาเกือบทั้งฤดูกาลนี้ก็เพิ่งจะกลับมาฟอร์มเข้าฝักได้ในช่วงหลังๆตั้งแต่เดบอยกลับมาและในวันนี้เตะในบ้านเชื่อว่าเป๊ปคงไม่ยอมแพ้ต่อหน้าแฟนบอลทีมเรือใบแน่นอนครับแถม3แต้มในวันนี้ก็ยังสำคัญต่อการไปแชมเปี้ยนลีกในปีหน้าอีกด้วยผมเชื่อว่าวันนี้แมนซิตี้จะชนะไปได้ 2-0 ครับ สรุปสเต็ป 4 ทีเด็ด KICKOFF ก่อนเกมวันนี้นะครับคู่แรกนีซพบกับแหลงผมให้นีซชนะ 3-1 ครับ คู่2โตริโน่พบกับเวเนเซียคู่นี้ให้เวเนเซียเบียดเอาชนะไปได้ 1-0 ครับคู่3ปอร์โต้พบกับโมเรนเซ่ผมให้ปอร์โต้ชนะ 3-0 ครับและคู่สุดท้ายแมนซิตี้พบกับวูล์ฟแฮมป์ตันคู่นี้ผมให้แมนซิตี้ชนะ 2-0 ครับสำหรับสเต็ป 4 ทีเด็ดในรับทรัพย์วันนี้ก็จัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจะจากกันไปผมขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดกิจกรรมรวมไปถึงการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันนะครับ KICKOFF ก่อนเกมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ